โย่สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม Survival on Raft นะครับผมก็ไม่รู้คลิปที่เท่าไหร่แล้วนะ น่าจะสาม น่าจะสามนะครับผมอ่า โอเค นี่ปลาอ๋อไอไอปลาที่ตกได้เมื่อกี้นี้ ตอนแรกจะเอาเออผมว่าจะเปลี่ยนเอาเป็นเออปลา เอ่อทูน่านะครับผมเอาปลาทูน่ามาใส่นะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเลย ก็ตอนนี้ผมผมได้เอาแปลงผักนะครับผมลงมาไว้ด้านล่างแทนนะครับผมจะได้รดน้ำง่ายๆนะครับ แล้วก็ ส่วนของเรือเนี่ยมีคนบอกวิธีใช้มาแล้วนะผมแสดงว่าคลิปก่อนไม่ใช่วิธีใช้ของมันนะที่ผมบอกไป ก็มันต้องใช้คู่กับพิมพ์เขียวนะผมเอ้ยเครื่องบินมาพอดี ก็มีคนบอกนะครับผมว่าถ้ามีเครื่องบินมาเนี่ยให้เรายิงเออปืน flare gun นะครับผมมันจะ drop ของมาให้นะครับผมก็เดี๋ยวรอมาใกล้กว่านี้ก่อน ยิงเลยแล้วกัน ตุ้ง ได้ไหมอ่านั่นไง ส่งของมาแล้วแต่มันไกลไปหรือเปล่า มันจะลอยมาถึงเราหรือเปล่าเนี่ยแหละ อ๋อ ก็ เขาบอกว่าถ้าไอ้เครื่องบินกับเรือนะครับผมให้ยิง flare gun นะแต่ว่าเรือผมยังไม่ได้ทดลองนะผม อันนี้ก็เป็นเครื่องบินนะก็ทดลองยิงมาแล้วนะผมอ่า <laughs> มึงลอยมาแบบนี้เลยเหรอวะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวลากมาใกล้ๆเลยแล้วกันนะครับ จึ๊บ อ่าเราจะดูกันว่าจะได้อะไรนะครับผม ชึบ ปั๊บ อ่าได้เอออาหารกระป๋องนะครับผม อาหารกระป๋องแล้วก็น้ำมาหนึ่งไม่สิน้ำมาสองขวดนะครับผมอาหารกระป๋องมาอีกสองกระป๋องนะ แล้วก็มีแครอทกับกะหล่ำปีเหรอ น่าจะใช่แหละ ตอนนี้เออกระสุนเลยอีกห้านัดนะครับผมไม่เป็นไรมีเยอะ เดี๋ยวก็ได้มาใหม่นะครับผม โอเคลากลากใส่ค่อนข้างยากนะ โอเคซึ่งในส่วนของน้ำดื่มนะผมบอกเลยครับว่าตอนนี้นี่ เอ่อไม่ใช่ปัญหาแล้วนะผมเพราะว่าผมได้กันน้ำดื่มรอไว้แล้วนะผมนี่เต็มถังเลยนะครับผมก็ถ้าหิวก็มาเอ่อกดน้ำกินได้เลยนะครับผมอ่า บอกเลยครับว่าสบาย นี่เดี๋ยวถ้าหมดเราก็กันน้ำมาใส่ไว้ทีหลังนะ ขออีกสักแก้วแล้วกัน ช่วงนี้หิวน้ำมาก อ่า สุดยอดครับผมปลายไปอีกหนึ่งตัว อืมเอ้ยเราได้อาหารกระป๋อง เราน่าจะลองเออกินอาหารกระป๋องดูนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราย่างปลาเพิ่มนะ ปลาทองมาย่างแล้วกัน แล้วก็ใส่ไม้เข้าไปเยี่ยม ก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวรอเออให้พ่อค้ามันมาขายของก่อนนะเราจะได้เอาของไปขายนะผมเอาไว้ไปซื้อเออพิมพ์เขียวนะ โอเคตอนนี้เดี๋ยวต้องซ่อมเรือบ้างไม่สิซ่อมแพมั่งนะครับผมเพราะว่า ปลาฉลามเนี่ยผมมากัดกินไปเกือบหมดเลยนะ ไม่สิมันก็มากินหลายรอบแล้วนะครับผม นี่ตรงนี้ก็เป็นรูเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้เออเชือกไม่ค่อยมีนะ เชือกเราไม่ค่อยมี เราต้องฟาร์มหาใบไม้มาทำเชือกก่อน จึ๊บ โอเค ตอนนี้มีเชือกอยู่เก้าอันนะครับผม เดี๋ยวเรา เอ่อ ซ่อมเรือ เอ้ย ไม่ใช่ ซ่อมแพสักหน่อยนะครับผม โอเค โอเค เชือกหมดแล้วนะครับ เอ่อ อ่า น้ำแห้งนะผม เดี๋ยวรดน้ำผักก่อน ก็ผักนี่จะมีอยู่ทั้งหมดสามอย่างนะ ก็จะมีเอ่อแครอท เอ่อกะหล่ำปี ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม อ้าว ถังพัง แล้วก็เป็นเอ่อมันฝรั่งนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่าปลูกอะไรไปบ้างนะ อันนี้ เออใบมัน ใบมันคล้ายกันนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นเอ่อแครอทนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นกะหล่ำนะ ส่วนอันนี้นี่เป็น อ๋อไม่ไม่ไม่ อันนี้เป็นแครอทนะครับผม อันนี้เป็นแครอท อันนี้น่าจะเป็นมันฝรั่ง หรือไม่ก็กะหล่ำนะครับผม ก็มีอยู่สองสามอย่างนี่แหละ แต่ว่าแต่ว่าอันนู้นนะแครอทนะครับผม โอเค ซึ่งมันฝรั่งเนี่ย ถ้าเราจะกินนะ เราจะต้องเอาไปปิ้งก่อนนะครับผม เราไม่สามารถกินได้เลยนะ เออ แล้วก็แครอทผมยังไม่ได้ลองเลยว่ามันกินสดๆเลยได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่า ว่ากินเลยได้เปล่า อ๋อ กินเลยได้นะผม ว้า แล้วเอาไปปิ้งได้เปล่า อ๋อ ปิ้งไม่ได้นะครับผม ส่วนมันฝรั่งอ่ะ นี่ผมเราจะต้องเอามาปิ้งก่อนนะ เราถึงจะกินได้ แล้วหน้าตาตอนปิ้ง เออ ยังไม่ได้ปิ้งไว้เลยนี่หว่า <laughs> ไม่มีหน้าตาตอนปิ้งเสร็จแล้วให้ดูนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราค่อยทำกำแพงดีไหม ไม่ต้องหรอกนะ เพราะว่าเราจะได้ตักน้ำมาลดน้ำได้เลย แล้วก็เดี๋ยวต่อออกมาอีก แล้วก็ทำเป็นแปลงผักอีกนะครับผม เท่านี้เราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องอาหารแล้วนะ เดี๋ยวเราเก็บพวกเมล็ดไว้ก่อนนะครับผม อันนี้นี่น่าจะเป็นเออแครอทนะครับผม ใช่หรือเปล่าไม่รู้ โอเค ตอนนี้ใกล้มืดหรือยัง ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยว นอนพักผ่อนก่อนนะครับผม แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก แค่ว่ามันจะทำให้ถ้าเรานอนตอนกลางคืนอ่ะ มันก็จะเป็นสว่างเลยนะผม อ่าเนี่ย อันนี้น่า น่าจะกลางคืนนะครับผม นอนอีกสักรอบแล้วกัน ชึบ อ่า สว่างก็ตอนเช้าแล้วนะครับผม แต่ว่ามัน มันมีหมอกลงนะครับ มันเลยมองอะไรไม่ค่อยเห็น เฮ้ย ฉลามมา ว้า จะมากินตรงไหน กินแผ่นไหนเฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้นี้กระตุกครับ เมื่อกี้นี้มันมางาบไปเลย โอ้งาบไปต่อหน้าเลยฮะ แสดงว่าแผ่นนั้นนี่มันมากัดหลายรอบแล้วนะ มันเลยเออมากัดอีกทีพังเลยนะครับ แล้วก็เออรูตรงนี้เราไม่จำเป็นแล้วนี่หว่า เพราะว่าเรามีบันไดแล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยปิด โอเค เดี๋ยวฟาร์มเชือกต่อแล้วกันนะครับผม เชือกนี่ยิ่งมีน้อยๆอยู่ โอเคครับผม ซึ่งตอนนี้นะผม ผมมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับผม นั่นก็คือ ไอ้พวกถังพวกกล่องเนี่ย มันแทบจะอยู่นิ่งเลยนะ มันแทบจะไม่มาหาเราเลยนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะเราเออ ถอนสมอสมอเรือไว้นะครับผม มันเลยไม่ไม่มาหาเรานะ หรือไม่ก็เรือแพเรามันอยู่กับอยู่กับที่นะผม มันเลยไม่เข้าไปใกล้พวกกล่องนั้นนะครับผม แต่ว่าถ้าเราถอนสมอขึ้นนี่เราก็ต้องเออครับ สมอมาใหม่นะครับผม ซึ่งมันก็ค่อนข้างเปลืองเปลืองเชือกนะครับผม แต่ว่าถ้าเราไม่ถอนขึ้นนี่เราก็ไม่ได้ของมานะ เพราะงั้นก็คงต้อง ตัดทิ้งไปเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะเข้ามาหาเราหรือเปล่านะกล่อง มาไหม เดี๋ยวดูก่อนถึงหรือยัง ซึ่งผม ซึ่งผมนั่ง เอ่ออ่าถึงแล้ว ซึ่งผมนั่งโยน โยนไปสิบรอบอ่ะ มัน มันก็ไม่ถึงสักทีนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ พอผมรู้อีกทีก็ อ๋อ น่า น่าจะเป็นที่เรือเรานะครับผม ไม่สิ น่าจะเป็นที่แพเรานะ ที่มันเออไม่ ไม่ขยับเลย อันนี้บั๊กเลย นี่ยังมีบั๊กอีกเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เกมทุกเกมมันมีบั๊กหมดนะครับผม โอเค โอเค อันนี้เก็บได้ยัง โอเค เก็บได้แล้ว อันนี้มันฝรั่ง อันนี้ก็มันฝรั่ง ชึบ อันนี้แครอทนะครับผม โอเค เดี๋ยวลองเอา หัวกะหล่ำมาปลูกดูสิ อัน น่าจะอันนี้นะครับผม ออกมาสิ มันทำไมมัน ลากของออกมาโคตรยากเลยนะครับผม โอเค โอ้ ไม่เอาก็ได้วะ <laughs> ไม่เอาก็ได้ โคตรยากเลยแม่งกว่าจะเอาออกมาได้แต่ละอันของเนี่ย โอเค รดน้ำก่อน โอเค เอ้ย หิวน้ำอีกแล้ว ผ่านไปแป๊บเดียวหิวน้ำ ชิป โอเค อันสุดท้าย อืม เพราะว่าเดี๋ยวสร้างอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะผมมาไว้ตรงนี้ สร้างอันนี้นะครับผม โอเค แล้วก็เอาดินมาใส่นะ ชิบ อันนี้ปลูกเป็นเอ่อมันฝรั่ง แล้วก็รดน้ำ โอเค เดี๋ยวกินน้ำก่อน ชึบ อ่า อืมไอ้บ้าเอ้ยไอ้พวกอือ อือ ตายเอ้ย ไม่ตายสักทีมึงเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมบอกเลยครับว่าพายุเข้าหนักมากนะครับผมทั้งพายุทั้งหมอกลงเลยนะครับผมฝนนี่ก็ตกหนักมากนะครับผมดูดิครับขนาดเพดานนะผมยังไม่กันฝนเลยนะผมเม็ดฝนแม่งยังเข้ามาได้นะครับผม ก็ตอนนี้ฝนตกนะก็ ผมไม่รู้ว่ามันมีฟ้าผ่าหรือเปล่านะถ้ามีฟ้าผ่านี่น่ากลัว <laughs> น่ากลัวว่ามันจะผ่าใส่หัวเราหรือเปล่านะครับผม ถ้าเราถือของเป็นเหล็กเนี่ยมันจะผ่าหรือเปล่าเอ้ย เมื่อกี้นี้ฟ้าแลบหรือเปล่า ฟ้าแลบหรือว่าผมหลอนไปเองหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> โอเคไม่เป็นไรเราทำงานกลางฝนนะครับผม โอเคก็ได้กระสุนเอ่อกระสุน flare gun มาเพิ่มนะครับ โอเค รำคาญเสียงฝนมากเลยนะไม่รู้ว่าถ้าเรานอนเนี่ยมันจะฝนมันจะหยุดตกหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวเราลองดูดีกว่านะโอ้กล่องนี่แบบเสียดาย <laughs> เสียดายกล่องมากเลยโอเคลองนอนกลางฝนนี่แหละ ดูได้ว่าฝนจะหายหยุดตกไหม อ๋อหายหยุดตก โอเคพระจันทร์พระจันทร์ขึ้นด้วยนะครับผมอ๋อ ค่อนข้างสวยเลยนะ โอเคมีเงากระทบกับน้ำด้วยนะครับผมไม่เป็นไรแต่เราจะทำงานตอนเช้าผมนอนอีกรอบนึง โอ้ อ๋อตื่นเช้ามาพระอาทิตย์ขึ้นพอดี ได้เวลาทำงานต่อนะครับ ก็ในตอนนี้นะผมรอให้เออเรือพ่อค้ามันมาขายของอยู่นะครับผมแต่ว่า รอเท่าไหร่มันก็ยังไม่มาสักทีนะก็ไม่รู้ว่ามันจะมาชาติไหนนะครับผม โอ้ตอนนี้หิวน้ำอีกแล้วหิวทั้งน้ำทั้งอาหารเลย เดี๋ยวเราลองเออกินพวก อาหารไม่สิน้ำขวดกับอาหารกระป๋องดูนะครับผม ชึบ เอาออกมา อย่าดื้อ ออกมาสิ ชึบบางทีเราอาจจะต้องค่อยๆนุ่มนวลกับเขาหน่อยนะผมเขาถึงจะออกมา โอเคกูไม่กินก็ได้อาหารกระป๋องกินแค่น้ำก็ได้วะโอ้ยเรือรถเรือรถ อ๋อซัดไปก่อนหนึ่งขวด ชึบอ๋อขึ้นมาเยอะอยู่นะครับผมโอเคอีกสักขวดแล้วกัน อ๋อเยี่ยม แล้วก็อาหารอาหารนี่กินกินอย่างอื่นไปแล้วกันนะครับผม ชึบ ทำไมมันเอาออกมาไม่ได้วะ เอ๊ะไม่เอาก็ได้ <laughs> ไม่กินก็ได้กินปลาก็ได้นะครับผม อร่อยเหมือนกันนะครับผมปลา โอเคอีกสักตัวหนึ่ง เยี่ยม แล้วก็น้ำก็ลดไปอีก ไม่เป็นไรผมกันน้ำรอไว้อยู่ โอเคครับก็เดี๋ยวรอให้ไอเรือมาก่อนนะเราจะได้ลองซื้อเอ่อ อะไรพิมพ์เขียวนะครับผม ก็ตอนนี้เรือยังไม่มานะไอเรือพ่อค้าเราก็ต้องรอกันต่อไปนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้นี่เราจะได้เอ่อทดสอบไอเรือนี่หรือเปล่านะครับผมซึ่งผมก็อยากลองใช้มากนะ เฮ้ยนั้นกล่อง ทำไมกล่องมันจมอยู่ใต้น้ำวะ เก็บได้ไหม เอาเก็บไม่ได้เอาเก็บได้เก็บได้ โอเคเดี๋ยวไปก่อน ฉลามมาอุ้ยเฮ้ยเกือบเกือบครับผม โอเคเดี๋ยวรอเรือพ่อค้ามาก่อนนะครับผมแต่ว่าถ้ามันไม่มาผมก็ <laughs> อาจจะไม่รอมาแล้วนะ อ่า อ๋อเวลสิบสี่มีของมาใหม่ครับผม โอเคเก็บก่อนจึ๊บ ไหนดูซิของอะไรมาใหม่ เป็นอันนี้นะครับผม เตาบาร์บีคิวอ่ะ ลองเลยแล้วกันไปเอาไว้ข้างบนดีกว่า โอเคเอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม จึ๊บ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉลามฉลาม กินแผ่นไหนมึงอีก ตรงมาแผ่นนี้แน่เลยครับผม ใช่ไหมเฮ้ยอื้อหือนี่ไง กินตรง กินตรงเรือกูเลยเชื่อเออเอ้าชิบหาย พังครับผม เร็ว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 เดี๋ยวจะเป็นแบบคลิปก่อนเอออู้ เกือบไป หรือว่าจะเหมือนคลิปที่แล้วนะผมที่ ที่ แทงแทงฉลามอยู่แล้วแม่งหอกพัง และฉลามแม่งกัดไม้พังไปเลยนะครับผม แต่อันนี้นี่ถ้าถ้ามันมากัดอีกรอบหนึ่งก็น่าจะพังแล้วนะ เออว่าเรา <laughs> เดี๋ยวกลับไปสร้างของเราต่อ โอเคก็ใช้ไม้ห้านะผมแล้วก็เศษเหล็กอีกสิบห้านะครับผม จึ๊บ โอเคมันคืออะไรดูสิ ใส่ปลาได้ไหม อ๋อใส่ปลาได้ครับผม ใส่ได้กี่ตัวอันนี้ใส่ได้สองแล้ว มีอีกไหม มันฝรั่งแล้วกัน จึ๊บน่าแสดงว่าแล้วก็เราก็ต้องเอาไม้ใส่ไปครับผม ว้า อาหารลมควันหรือเปล่า อันนี้น่าจะใช่นะครับผม โอเคเดี๋ยวรอมันสุกก่อนแล้วกันนะครับผมเราค่อยมาดู เฮ้ยไอฉลามอยากฆ่ามันมากเลยนะครับผมเพราะว่าเราเห็นเออ นี่นะผมมันมีที่ อันนี้ด้วยนะผมเป็นหัวฉลามนะเอาไว้ติดกับผนังบ้านนะผมแล้วมันมีเราต้องใช้หัวฉลามอะแสดงว่าแสดงว่าเราต้องฆ่าฉลามได้นะครับผม อันนี้ต้องรอดูก่อนนะ โอเคเราดูไอ้นี่ของเราดีกว่า อาหารลมควัน อ๋อเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย อันนี้เป็นเอ่อมันฝรั่งอมมันฝรั่งลมควันนะครับผม แล้วก็เป็นปลานะ ส่วนปลาทูน่านะผมอ่าผมจับปลาทูน่าได้แล้วนะผมแล้วก็เอามาใส่นะซึ่งตัวใหญ่กว่าไอปลาตัวนั้นมากเลยนะครับผมอ่าก็เห็นได้ชัดดีนะผมอยากให้มันใส่ได้มากกว่าหนึ่งตัวนะครับผม ชึบ อ๋อ ชึบ ก็ เหมือนเดิมเลยนี่หว่าแค่มันเออ ยังไงมันทำอาหารได้เยอะกว่าไอเตาด้านล่างนะครับผมเตาด้านล่างมัน ทำได้ทีละอันนะผมแต่ว่าด้านบนนี่มันทำได้ทีละสามอันเลยนะผมอ๋อซึ่งดีมากเลยนะผม โอ้แล้วก็ใส่ไม้ครั้งเดียวใส่ <laughs> ใส่ไม้ครั้งเดียวใช้ได้สามอันเลยนะ แต่ว่าเราใส่ได้เรื่อยๆอ๋อใส่ตุนไว้ได้เรื่อยๆนะครับผม ตุนได้สูงสุดสามอันนะโอ้เป็นอะไรที่ดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมมากเลยครับผมโอ้กล่องมาเพียบเลย โอเคเดี๋ยวเราลองนั่งรอเรือไปอีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับผม น่าจะได้เออพวกอาหารกระป๋องแล้วก็น้ำนะครับผม ใช่ไหมอ่าก็ใช่นะครับผม เฮ้ยแต่กระเป๋าเต็มนี่หว่า เออกระเป๋าเต็ม เดี๋ยวเราเก็บของไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้โอเคน่าจะเก็บได้แล้วมั้ง ชึบเยี่ยม น้ำน้ำเอาน้ำมากินก่อนเลย น้ำอยู่ไหนอ๋อน้ำอยู่นี่ อ่าได้ไปสองขวด กินกินให้หมดเลยแล้วกันสองขวด อ๋อ อืม เยี่ยมเลยรสชาติของน้ำขวด อ๋อเราต้องลิ้มลองอาหารกระป๋องด้วยครับผม อ๋อ ลองกินสิเนื้อกระป๋อง อ๋อมีซ่อมให้ด้วยครับผม อืม รสชาติใช้ได้ โอเคไปฉลามฉลามขึ้นขึ้นขึ้นชึบอ๋อเกือบแล้วเกือบแล้ว ไอ้ตรงนี้ แปลงผักแห้งครับผม ชึบ โอเค อันนี้ขึ้นกันหมดแล้วนะครับผม มีอันนี้แหละที่ยังไม่ขึ้น โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคือผมขี้เกียจรอ <laughs> ขี้เกียจรอเรือมันมาแล้วนะครับผมเรือของเออไอพ่อค้า ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอคลิปหน้าดีกว่านะเดี๋ยวรอคลิปหน้าเดี๋ยวผมซื้อ ซื้อเออแปลนไว้เลยแล้วกันนะครับผมแล้วเราค่อยลองมาใช้เรือ ที่เราคราฟดูกันนะครับผม ว่าที่เออมีคนมาคอมเมนต์คลิปก่อนเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องใช้คู่กับแปลนนะครับผมไอ เรืออันเนี้ยนะครับผม ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมก็ถ้าใครชอบนะผมก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้คนมาดูคลิปนี้กันเยอะๆนะครับผม แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าจะผ่านมาหลายวันแล้วก็ตามนะครับผมก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปละ บ๊ายบาย